ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็ทำเรื่องไป หน้าที่มันหมดแล้วมันอยู่ที่ปปส.จะทำอะไรก็ว่าไป และในส่วนถ้าจะเป็นกฎหมายก็ 3-4 ร่าง ก็เตรียมไว้หมดแล้วก็ขับเคลื่อนไปผมก็เรียนตั้งแต่แรกเมื่อวันที่4 กรกฎาคมถ้าไปเปิดดูที่ผมสัมภาษณ์นะถ้าการเมืองมีความมั่นคงพร้อมกันเนี่ยนะพร้อมกันในการเมืองมันก็กฎหมายมันก็เดินไปได้ กฎหมายที่มันไม่ผ่านในอดีตเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการเมืองด้วยใช่ไหมครับแต่เรื่องของประกาศ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มันเป็นการ ลดความเสียหายนะครับลดความเสียหายอย่างเร่งด่วน นะถ้าปล่อยให้ล่าช้าไป นะถ้าปล่อยให้ล่าช้าไปมันก็เกิดความเสียหายแต่อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่ส่วนรวมต้องว่ากันนะครับ
รัฐมนตรีจะมีการปัดฝุ่นนำร่างพรบกัญชากัญชงที่ ยังไม่ได้ผ่านการใช้กับ
ไม่มันทุกอย่างมันไปตาม process หมดแล้วนะครับมันไม่ต้องทำอะไรใหม่หรอก process มันเดินไป
ท่านพอทราบไหมว่าป.ป.ส. จะประชุมกันเมื่อไหร่แล้วท่านจะไปร่วมประชุมด้วยไหมครับบอร์ด
ก็ยังไม่เห็นมีมาถ้าเราไม่ติดเราก็ต้องไปไง
ครับท่านจะโหวต
นะครับ
yes หรือโหวต no ในบอร์ด
เอ้า
เพราะว่าจะมีวาระของประกาศกระทรวงเข้าไปด้วย
กระทรวงก็ต้องโหวตตามกระทรวงไง ใช่ไหม
ครับ โหวตอะไรโหวตยังไงอะครับโหวตเป็น yes หรือ no
ก็โหวตตามกระทรวงไงกระทรวงเสนอไปยังไงก็ต้องไปอย่างนั้นแหละ
ครับ